อัปเดตหน้างานครับตอนเดิมครับ
อัปเดตหน้างานนะคะ ช่วงเย็นวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่พนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตรงนี้ก็เป็นบ้านหลังที่สาม ฝากกดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้าน ด้วยนะคะ บ้านหลังที่สามนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังตั้งเสา เพื่อที่จะทำโรงจอดรถนะคะ มาช่วยกัน
ពេលមាននិយាយទៅតំណតំណង
ขุดดินนะคะ
បើយើងអត់
แล้วก็กบดิน
ទៅវិញទៅណយើងដេញគេទៅផ្ទះ
เจ๊ทำอะไรคะ
เทเทเสาค่ะ
เทเสา
เทเสาลงรถ
อ๋อ เทเสาลงรถ ตรงนี้มีกี่เสาคะเนี่ย
สามค่ะ
สามเสา ตรงนี้มีทั้งหมดสามเสานะคะ ช่างก็ทำการขุดนะคะ ขุด เพื่อที่จะเอาเสาที่เรามัดไว้ ลงไปที่หลุมที่เราขุดนะคะ ตอนนี้ช่างก็มาช่วยกันหลายคนเลย จะมีช่างผู้ชายเป็นคนจับนะคะ เจ๊เป็นคนเล็งเสา ส่วนช่างอีกคนนึงนะคะ ก็เป็นคนขุดนะคะ เพื่อที่จะวางเสา วางเสาลงไปในหลุมนะคะ ที่เทนะคะ
ពេលខ្លះណៃណា
ช่างก็กำลังหา center นะคะ ในการเทเสากันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
បានហើយបានហើយ
ช่างจะทำยังไงต่อนะคะ
បើពេលយើងដាក់ទៅអាំចងាងនោះទៅវាមានមកទៀត
ก็ต้องขยับเสาก่อน แล้วเจ๊ก็ใช้ตลับเมตรนะคะ วัดระยะระหว่างเสาและรั้วนะคะ ให้มันตรงพอดีกันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณโรงจอดรถของเรานะคะ เราจะทำโรงจอดรถโดยใช้เสาทั้งสามต้นนะคะ นี่ก็น้องติวนะคะ ก็มาตรวจงานนะคะวันนี้ น้องติวมาตรวจงานใช่ไหม
ครับ
มาจากโรงเรียนเหรอครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะ ที่เราขุดไว้ เป็นหลุมที่สองนะคะ ส่วนหลุมที่สามก็จะเป็นหลุมที่อยู่ ตรงข้างบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ระดับนะคะ หลุมนี้ก็ต้องขุดกันต่อนะคะ สำหรับหลุมที่สามของเรานะคะ ยังไม่ได้ระดับนะคะ
เที่ยว
ช่างเด็ดต้องขุดลึกไหมคะ
ครับขุดแค่นี้ครับมีมีเข็มอยู่ครับ
อ๋อมีเข็มนะคะเราตอกเข็มให้กับบ้านทุกหลังเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับโครงการที่พนัสนิคมของเรา ช่างเด็ดก็ทำการขุดหลุมนะคะ ส่วนเสานี้นะคะก็ใช้ไม้ค้ำนะคะ
ลงอันนี้ลง
แล้วก็ใช้ไม้ค้ำเสาต้นแรกต้นนี้นะคะ ช่างเด็ดนี่ใช้ไม้ค้ำนี่ให้มันได้ center ใช่ไหมคะ
ครับผม
ให้มันได้ center นะคะ
ใจเย็นมาเต็มมาเต็ม
នេះគាត់ប្រាប់មិនចឹង
ช่างก็กำลัง
សុំនេះមកវង
มัดต้นเสา
មកទេលើអាអត់ហ្នឹង
ของโรงจอดรถ
គោហ្នឹង
เสาต้นแรกของเรานะคะ
លេង
อันนี้เราใช้อิฐไปรองอะไรนะคะ ช่างเด็ด
หมอทำเป็น
รองเพื่อที่จะเท รองแบบเพื่อที่จะเทปูนใช่ไหมคะ
ครับ อะไร
เทปูนแล้วก็วางเสา เช็ค center ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ก็
สามก้อนเลยดู
ก็ตอนนี้ก็
เอาไปไหนแล้ว
ใช้ก้อนอิฐนะคะ วางเพื่อที่จะเอาเสาวางแล้วก็เทปูนใช่ไหมคะช่างเด็ด
ครับผม
ก็ใช้พลั่วนะคะในการขุดนะคะ เพราะว่าช่างบอกว่าก็ไม่ต้อง ก็ไม่ได้ขุดลึกมากนะคะ เพราะว่ามันมีเข็มอยู่แล้ว ก็เอาเศษหินปูนออกนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ระยะของมันนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะที่ช่างขุดนะคะ ก็เป็นเข็มนะคะ เข็มที่เราเจาะลงไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับ
สามก้อนหมดแล้ว
โรงรถของเรานะคะ ช่างก็ทำการขุดกันเลย สำหรับเสาต้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเสานะคะที่ เราได้มัด อันนี้เจ๊วัดอะไรคะ
วัดระดับเสาค่ะ
วัดระดับเสา อันนี้คือเท เขาเรียกเทอะไรนะ เท footing เหรอ
เทค่ะ
เท footing ก่อนที่จะตั้งเสาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อืม เจ๊ก็ทำการเท footing นะคะ ก่อนที่จะทำการตั้งเสานะคะ
เสาลงรถค่ะ
เสาลงรถ อ่า เจ๊บอกแล้วนะว่าเป็นเสาลงรถ อันนี้ตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นเสร็จแล้วจ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ต้นเสานะคะ อันนี้ตั้งเสาเราไม่ได้วางบนเข็มเนาะ เราวางข้างๆเข็มเหรอคะ
บนเข็ม
อ๋อ วางบนเข็ม เราวางเสาบนเข็มเลยนะคะ สำหรับเสาลงรถของเรานะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็นพนักงานนะคะ ผสมปูนนะคะ ผสมปูนอย่างสนุกสนานนะคะ สำหรับ พนักงานสาวสวยประจำแคมป์ของเรานะคะ ก็ผสมปูนนะคะ เราไม่เคยเห็นหน้าพนักงานสาวสวยนะคะ ว่าเขาจะปิดหน้าตลอดเวลา <laughs> นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งเรียบร้อย ต้นที่สอง ต้นที่สองก็ยัง ไม่ได้วางนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างหัวหน้าช่างของเรานะคะ ก็ทำการ วางแบบนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการเทปูนนะคะ เทปูนรอบบ้าน สำหรับบ้านเดี่ยว minimal muji ของเรานะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ การอัปเดตหน้างานของเราในวันนี้นะคะ นี่นะคะ คนผสมปูนของเรานะคะ ก็จะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทีมช่างนะคะ ตัก ปูนนะคะ ไปเท footing ก่อนนะคะ ที่จะวางเสาต้นต่อไปนะคะ ส่วน คนสวยของเรานะคะ ประจำ ประจำแคมป์นะคะ ก็ผสมปูนต่อเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ เราก็จะมีคลิปอัปเดตงานก่อสร้างของเรานะคะ ทุกๆวันนะคะ จนกว่าบ้านจะเสร็จนะคะ เราจะอัปเดตให้ท่านได้ชมทุกๆวันเลยนะคะ ก็ขอบคุณท่าน ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม การอัปเดตหน้างานของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ